ตามตัวเลขที่เราอ่านถูกฆาตกรรมเนี่ยไม่ผิดหรอกตามตัวเลขที่เราอ่านถูกฆาตกรรมเนี่ยไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดนะอา
ฆาตกรรมแล้วนะพอฆาตกรรมสิมันตัวเลขมันพูดกันไม่รู้เรื่องเหมือนคนเมาใช่ไหมคนที่มารับผิดชอบนี่มันก็
คำทำนายนี้คือวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขซึ่งทำนายจากเลขวันเดือนปีเกิดโดยอาจารย์วิสาระประนมกรได้พยากรณ์สถานการณ์โลกการเมืองชนชั้นนำและลูกศิษย์มาแล้วนับแสนคนกว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา
ทำไมคุณแตงโมทำไมถึงจมน้ำตายอ่านอย่างนั้นเราอ่านตามตัวเลขตอนที่เราพูดวันวันนั้นเราออกอากาศ
อ๋อ ค่ะ
ห้าโมงเย็นวันที่ยี่สิบห้าใช่ไหมฮะเขาตกเขาตกเขาตกน้ำนี่วันที่ยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้รู้เขาตกน้ำเรื่องเราอ่านตามตัวเลขถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นนะกว่าเขาจะได้ร่างมาก็เป็นเป็นวันที่ยี่สิบหกบ่ายโมง
ค่ะ
สิบสามนาทีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คุณคุณหมอพรทิพย์ ก็ไปชันสูตรเขาบอกว่าก่อนตกเรือนี่นะเขาจะมีบาดแผลนี่นะทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่นะทั้งมีทั้งทั้งของมีคมนี่ประมาณยี่สิบสองแผล
ค่ะ
ยี่สิบสองแผลนะตามตัวเลขที่เราอ่านถูกฆาตกรรมเนี่ยไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดนะอา
ฆาตกรรมแล้วนะพอฆาตกรรมสิมันตัวเลขมันพูดกันไม่รู้เรื่องเหมือนคนเมาใช่ไหมคนที่มารับผิดชอบนี่มันก็หนีเลยพอหนีแล้วนะลมหายใจของเขามันตกถูกทำลายเขาลมหายเขาหมดลมหายใจก็หมายถึงว่าทำเขาตายก็จับเขาโยนลงเรือถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะแปลไปตามตัวเลข
โอ้โฮทำนายตัวเลข
ตามตัวเลขเป๊ะเลย
น่ากลัวมาก
ตัวเลขนี้มันคุกคามมันน่ากลัวตามที่เราทายออกไปนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
จะถูกคุกคามอย่างไม่เป็นธรรม
ค่ะ
อย่างโหดเหี้ยมที่สุดเขานะก่อนจะสิ้นใจนะเขาว่าวุ่นสั่นสะเทือนน่าสงสารเพราะฉะนั้นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตำรวจไม่รู้ประชาชนรู้มีคนห้าคนอยู่ในเรือทำไมต้องไปหา พยานอีกเจ็ดสิบเก้าสิบปากเพื่ออะไร
ค่ะใช่
ไม่มีเหตุผลเลยป่านนี้เหตุการณ์ก็ยังไม่จบ
ใช่ ค่ะ
ถามว่ามันจะจบไหมมันจบ แต่มันก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ชอบมาพากล
ใช
มันเรื่อ่งง่ายๆหมูหมูมีคนอยู่ห้าคนตกเรือแล้วคนข้างนอกเขาจะไปรู้เรื่องเรื่องได้เหรอถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ก็ยังไม่จบก็ยังไปทำอะไรยืดยื่นเอ่อ ยื่นเยอะยาวนานไปอีก
ใช่ เป็นเหมือนเป็นคดีที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรมในประเทศไทยได้เลยนะคะอาจารย์แม่
มันมายุติธรรมแล้วดิตอนนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าจบแบบไม่สวยนี่นะ
ค่ะ
จบแบบไม่ถูกต้องยุติธรรมนี่นะกฎหมายไทยแย่เลย
ใช่แย่เลยนะ
แย่เลย
อ่าไปพิจารณาตัวกันดีๆหลายๆฝ่ายนะคะ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะประชาชนคนส่วนมากจะไปพึ่งใคร
อย่าทำให้ ค่ะ ค่ะใช่ถูก
ถูกไหมฮะ แม้คนนั้นคนเราเนี่ยนะไม่ได้หูหนวกตาบอดทุกคนก็รู้รู้เท่าทันกัน
ค่ะ ใช่
มีอย่างเหรอ ตกเรือตกเรือไม่ช่วยกันเหรอเรายังขับเรือหนีอีกจับเขาโยนลงน้ำแล้วขับเรือหนีไปวางแผนกันว้าวุ่นก็กลับมาใหม่อีก
ใช่
เพราะฉะนั้นนะนี่แหละคนเรามันมันมันอะไรนะมันเวรกรรมแต่พี่พี่ก็ไม่อยากจะโทษใครหรอกพี่พี่ก็สงสารแต่พี่ก็มันโหดเหี้ยมเกินไป
ค่ะ ใช
แต่มันก็มัน่ก็น่าสงสารน่ะไม่มีใครอยากผิดพลาดหรอกนะ
ค่ะ
ถ้าเราดูตามตัวเลขก็นะเราก็น่าสงสารเขาหรอกแต่ เราก็เสียใจ
ใช่เสียใจจริงๆค่ะ
เสียใจมากเลยเสียใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมสะเทือนใจ
ค่ะ
เศร้านะ
เศร้ามาก
ถ้ามองเห็นตัวเลขจะยิ่งน่าสงสารจะยิ่งเศร้าเลย
อืม
เราอ่านตามตัวแปรทุกขั้นตอนเลยนะมันทำอยู่สี่มุมมุมนี้อ่านว่ายังไงมันจะมีตัวถามตัวตอบตัวสรุป
ค่ะ ค่ะ
พี่เลยบอกจะบอกว่า ตอนที่อ่าห้าเจอแปดใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกถ้าตัดสินใจไม่รอบคอบผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงแล้วก็สองเจอห้าเขาบอกว่าอ่าจะมีเรื่องกังวลใจ
อืม
กังวลปนเศร้าจะเสียรู้ผู้ใกล้ตัวแล้วก็เลขสิบก็คืออายุเขาสามสิบสามสิบเจ็ดมันสิบใช่ไหมไปเจอเลขห้าตรงตรงคู่ตรงช่องคู่นี่นะเขาเรียกมันเป็นตัวเลขมันเป็นเลขของมันไปเจอเลขลางร้ายเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
อ่าเขาเขาบอกโชคร้ายจะจู่โจมเข้ามาโดยที่ตัวเองไม่คาดคิดจะต้อนชีวิตให้จนมุมไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์และจิตใจไม่ให้หวั่นไหวได้เพื่อเพื่อภัยกำลังมาถึงตัว
ค่ะ
มันจะมีบอกละเอียดมากเลยยิ่งยิ่งก็ตาเห็นอีก
อืม ค่ะ
พี่บอกถ้าเผื่อตัวเลขมันบอกแล้วนะเชื่อได้เลย
เชื่อได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะใครมีตำราอยู่ในมือแล้วนะขยันอ่านขยันอ่านเราจะได้ประโยชน์มหาศาล
ค่ะ
แล้วเรื่องหวยเรื่องเบอร์ก็เหมือนกันคนก็ หวยแล้วนี่เราให้หวยวิ่งมานี่นะถูกทุกงวดไม่เคยพลาด
ค่ะ
<coughs> คราวที่แล้วเขาบอกถูกทั้งหมดหกตัวเลยนะแต่มันสลับกันรางวัลที่หนึ่งหกตัวมันสลับกัน
อื ม ค่ะ
เราให้อยู่ในนั้นแหละมันเป็นวิธีที่ง่ายๆเราก็สอนอยู่ในตำรานั้นแล้วเราก็สอนบอกด้วยว่ามันทำง่ายมันไม่ใช่เรื่องยากใครเองก็ทำสามารถจะทำได้พอเราบอกคุณก็ทำได้ทันทีแล้วใครก็ถามมาแล้วงวดต่อไปมันจะเป็นตัวเลขอะไรมันออกวันเสาร์ใช่ไหม
ค่ะ อ่า
เราก็จะบอกเวลาเขียนไว้มันจะได้ตัวเลข อ่า เจ็ดเก้าหนึ่ง
ก็อ่าเนี่ยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจวิชานะคะ ถอดรหัสชีวิตที่เราพูดกันที่อาจารย์แม่พูดนะ
ที่เราพูดกันนี้นะฮะเป็นแปดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะนี่นะคะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะขยันดูขยันอ่านคุณนะชอบหวยชอบเบอร์
ค่ะ
คุณก็อ่านหวยอ่านเบอร์คุณก็คุณก็หาตังค์ได้คุณชอบฟุตบอลคุณก็ดูฟุตบอลทองบอกเราใช่ไหมว่าเดือนเมษามันจะขึ้นดีนะ
ค่ะ
มกราคมพามันก็ขึ้นดีแต่มีนามันก็ขึ้นบ้างตกบ้าง
ค่ะ
แต่มันก็ขึ้นแหละแต่ว่าเมษามันจะขึ้นดีมากแล้วพี่ยังเขียนตอบอีกนะอยู่ในเล่มใหม่นี้นะ
ขึ้นจริงจังด้วย ใช่ ค่ะ
ทองยิ่งจะขึ้นถล่มทลาย
โอ้โหทองขึ้นนะคะเพราะอาจารย์แม่บอกมานานเป็นปีแล้วนะว่าทองจะขึ้นซึ่งตอนนี้ขึ้นจริงๆด้วย
บอกมานานแล้วตอนที่กันยาสิงหากันยาใครก็มาถามเมื่อไหร่ทองจะขึ้นฉันบอก
ค่ะ ค่ะ นี่ไงล่ะ
มกรากุมอ่ามกรากุมภาน่ะขึ้นแน่นอน
ค่ะ
แล้วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นแรงด้วย
ใช
เพราะฉะนั้นนะ
่
ขยันดูขยันอ่านเขาเถอะแล้วท่านจะได้ประโยชน์มหาศาล
ค่ะ